โอ้โห ติดเชื้ออีก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แมงวันเต็มเลย อู้ยตายตายตาย โอ้โห จบ ดอกนี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เหรอ เอ้า
Are you ready?
Putang ina! Si Optimus Prime!
ก็สวัสดีครับ พบกับเมียวเกมมิ่งนะครับ วันนี้มาเล่นเกม Dead Frontier สอง นะครับ ไปรับชมกันเลย Yeah. วันนี้เราจะมาทำ quest โซนม่วงนะครับผม ก็จะไล่จากที่ผมคิดว่านะ ง่ายสุดไปหายากสุดนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเล่นตัวใหม่มานะครับผม อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่า อันแรกนะครับ ก็จะเป็นอีกา ฆ่าอีกา ห้าสิบ ตัว อันนี้ก็จะง่ายมาก ก็ไม่มีอะไรก็วิ่งวิ่งวิ่งยิงยิงยิง ฆ่าแต่อีกานะครับผม อันนี้ง่ายมากๆเดี๋ยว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 ทำไมเหมือนตรงนี้ผีมันวิ่งไวๆวะ อืม โอเค quest เสร็จ อ่า ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นฆ่าซอมบี้ที่เป็นเพศชายนะ อ่า อันนี้เจ็ดสิบตัว อันนี้ก็ไม่ยากนะ ถ้า อ่า ฆ่าตัวอื่น อ่า มันจะไม่ได้นะ ความรู้สึกผมมันก็ค่อนข้างง่ายนะ อันนี้ อืม ง่ายมากๆ เนี่ย ก็ยิงยิงยิงไปโอเค quest เสร็จเรียบร้อย อ่า อันต่อมานะครับ ก็จะยากขึ้นมาหน่อยสำหรับผมนะ ตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะถึกตัว อ่า ซอมบี้คริสต์มาสนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็เหมือนเลือดเยอะ โอ้โห ยิงไม่โดน ก็ยิงกว่าจะตายมันก็นานหน่อย ยิงไม่โดนเลย แต่ผลตอบแทนที่ได้ก็คือ อ่า อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อ่า อันนี้ค่อนข้างที่จะผมชอบทำมาก เพราะมัน อี เอ็กซ์ พี มันได้เยอะมาก เอ้ยเฮ้ยลากไปใส่คนนู้นดีกว่า เพื่อนเพื่อนทำ quest ด้วยเพื่อนทำ quest หน่อยทำ quest หน่อยเออยิงมันเพื่อนยิงมัน อืออืออือ อือ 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 อืออือ อืออืออือ ลูกหมดลูกหมดลูกหมดเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อน โอ้ยเซกิว นี้กิจกรรมโซนม่วงนะ ต้องฆ่าบอส อ่าต่อไปนะครับก็เป็นตัวเรียกหนอนนะครับ
ไหนตัวม่วง
อ่าอันนี้
อืม
อันนี้ก็ไม่ยากครับ
อืม
ก็แค่ยิงมันฆ่ามัน
โอ้ยโอ้โห
มันเดินช้าๆช้ามากๆเลย
เดี๋ยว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 ขอเวลานอกขอเวลานอก
เราก็ค่อยๆยิงไปแล้วก็วิ่งหนีซอมบี้ด้วย
อืม อืม
อ่า
อืม
ถ้าเราดูดีๆเราแทบเลือดไม่ลดเลยนะครับก็เดินไปแล้วก็ยิงไป
อืม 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 อืมโอ้ยอย่าบัง อืม เดี๋ยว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  อืม อย่าบัง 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 อย่าบัง
แต่ไอ้ตัวเรียกหนอนอันนี้ผมรู้สึกว่า
อืม
<laughs> ผมจะมาทำตอนที่ อ่าเวลามันใกล้หมดนะฮะมันก็เลยไม่ทัน
อืม อืม อืมโอเคตายแล้วหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งเอ้า อย่าบอกนะ
โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็น ซอมบี้ตะโกนนะครับ กับซอมบี้ชายนะครับ ไอ้ตัวที่เป็นเหมือนก้ามปูตรง อ่า ที่เป็นเหมือนก้ามปูตรงแขนนะครับ อืม อันนั้นมันจะตะโกนรอบตัว อันนี้มันเดินช้าครับ ค่อนข้างง่ายทีเดียว อ่า แล้วก็ฆ่าซอมบี้เพศชายไปด้วย ก็ไม่ยากครับอันนี้ ไม่ยากมาก
อ๋อนั่นไง ตายแล้ว อุ๊ยโอ้โห
โอ้ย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  quest เสร็จแล้ว ต่อมานะครับ ก็เป็น Fingerhead นะครับ อันนี้ก็ ถ้ามันอยู่ในในเขตแบบว่าที่แคบๆอ่ะ มันจะค่อนยากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างง่าย เพราะมันแบบว่าพื้นที่โล่งมากๆเลย ผมวิ่งแบบไปไกลๆเลยอ่ะ เออ แล้วแบบหันไปยิงมัน มันก็แทบจะไม่ไม่มีผลอยู่แล้วอะครับ ก็แบบมองไปมันก็ เนี่ยก็มองได้ก็ยิงก็ปกติก็ง่ายๆอะวิ่งยิงวิ่งยิง
Reload
ตายยังวะ ตายแล้ว อ่า อันต่อมานะครับ Fingerhead เหมือนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันนะ กับอีกา อันนี้มันก็จะยากขึ้นมาหน่อยตรงที่มันอีกา มันวิ่งบินวนไปวนมา โอ้โห จิกหัวเราอยู่นะ จังหวะนี้ก็จะแบบยาก ยากขึ้นนิดนึง อืม แต่ก็ อ่ะ ก็สเต็ปก็ยิงไกลๆครับ ยิงอีกา แล้วก็ยิง Fingerhead ไปเหมือนเดิมครับ อันต่อมานะครับ เป็น อ่า ผมเรียกเป็นกอบบินนะ เพราะมันตัวเล็กๆ คล้ายๆแบบกอบบินอ่ะ อืม แล้วมันเป็นเหมือนใส่หมวกคริสต์มาสด้วย ซึ่งตัวเนี้ยผม ผมไม่ค่อยชอบตรงที่มันวิ่งไวครับ แล้วก็ตีค่อนข้างไวเลย
ไม่โดนแฮะ
อืม แล้วมันวิ่งไว แล้วแบบวิ่งโอมากันเต็มๆเนี่ย แบบเนี้ย ก็คือจังหวะถ้าแบบเหมือนไม่ดีอะไรเงี้ย เดิน คือห้ามหยุดนะตัวเนี้ย ถ้าหยุดปุ๊บ โอ้โห โดนแน่นอนตัวนี้ ตายมาหลายรอบมากเลยครับกับตัวนี้
โอ้ไอ้ตัวนี้ก็ อี พี เยอะเหมือนกันเอหมดแล้ว
ต่อไปก็เป็นไททันนะครับ
เนี่ยมาแล้ว
อันนี้ไททันก็ถ้าในพื้นที่แคบๆก็จะ
โอ้โห
โหดมากๆ ยากสำหรับผมนะ ผมค่อนข้างที่จะ เอ่อ ตกใจนะตอนมันวิ่งมา
โอ้โหโคตรเยอะ
<laughs> ก็จะเลิกลักนิดหน่อย อ่า อันนี้ก็อยู่ที่โล่งก็ไม่ยากมากนะสำหรับผม แต่อันนี้มันมีสองตัวมันเลยดูแบบ เอ่อ ลำบากนิดนึงนะ เพราะมัน มันจะหยุดวิ่งไม่พร้อมกัน
โอ้สองตัวเลย
เรามีเวลายิงค่อนข้างน้อยนะสำหรับผม แล้วปืนผมก็ไม่แรงนะ
อ๋อไททันมันคือมันวิ่งไล่แต่มันอันนั้นมันจะบอกไงดีคือมันจะตีเราไม่โดนเว้ยถ้าเนี่ยอ่าเห็นไหม
ก็ยิงเนี่ยไม่ตายสักทีนะครับ ก็อ่า อันนี้ก็ยิงจนหมดเวลาครับ ส่วนใหญ่ก็วิ่งสัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ <laughs> มันวิ่งไวครับ มันตบทีเดียวน่าจะตายผมว่า เพราะเคยโดนมาแล้วมันแรงมากๆเลย อืม
เรียบร้อยไม่ทันหมดเวลา
โอเค ให้ฆ่าซอมบี้เด็ก หนึ่งร้อยตัว เหลือเวลาอีกห้านาที โอ้โอ้ อันต่อมานะครับ ก็อันนี้ อ่า ฆ่าที่เป็นซอมบี้เด็กนะครับ อื้อหือ ซอมบี้เด็กอันตรายซะด้วย ซอมบี้เด็กอันตรายมันวิ่ง โอ้เพิ่งได้สิบสองตัว โอ้โห ซอมบี้โคตรเยอะ คิดว่าน่าจะปืนกลน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะตอนนี้ สำหรับผมอันนี้มันจริงๆแล้วมันไม่ค่อย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก แต่ เอ่อ อันนี้มันอยู่ในแบบเมือง เอ่อ น่าจะเป็นพวก Harbor Book นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เอ่อ มันก็จะแบบ มันจะมีแบบพวก เอ่อ ซอมบี้ที่ติดสถานะต่างๆ ที่มีไฟ มีพิษ มีแมลง อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบตายยากนิดนึง ถ้ายิงไม่โดนหัว อืม แต่อันนี้มัน มันยากตรงที่ผมรู้สึกว่ามัน มัน มันออกมาเยอะมาก แล้วมันวิ่งแบบ อื้อฮือ มาแบบจากทุกทิศทางเลย สมมุติเราหันหลังยิงเงี้ย แล้วก็เดินยิงยิงไปเรื่อยๆ อ่า สักพักหนึ่งข้างหลังมันก็จะโผล่มาตบเรา <chuckles> ก็อย่างช็อตนี้นะครับ
โอ้โหติดเชื้ออีก
ช็อตนี้ผมก็จะแบบตายนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือผมไม่ได้หันหลังกลับไปดูอ่ะ ก็คือมาดูอีกทีอ้าว ติดรถแล้ว
อื้อหือ
แมงวันเต็มเลย อู้ย ตาย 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 โอ้โห จบดอกนี้ ติดรถทีนี้
โอ้
อ่า มันตายเสร็จปุ๊บ ซอมบี้ตายเสร็จ มันก็จะเดินมาล้อมรอบผม ก็เรียบร้อยฮะ ก็ตายอย่างตามสภาพนะครับ โอ้โห เดินติดรถแม่ง ส่วนอันที่ผมคิดว่ายากสุดแล้วผมยังไม่เคยทำได้นะ ก็จะเป็น
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้นะครับ
เดินตามกันเพียบ
เนี่ยดูมันวิ่งดิ โอ้โห กระโดดมาตีทีเดียวตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้เหรอเอ้า
เขาเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมเรียก เอ่อ ไอ้ตัววิ่งไวแล้วกัน เพราะมันวิ่งไวมากๆนะ
เออเฮีย
โอ้โห พวกแม่งสับมาเลย <laughs> ทีเดียว อ่า อันนี้กุญแจสามอันนี้ได้จากกิจกรรมไอเอ่อโซนสีม่วงนะครับ มันได้มามันจะมี bone key coal key แล้วก็ crowback key ถ้าให้แปลก็กระดูก น้ำแข็งมั้ง แล้วก็ถ่านหรือเปล่าถ่านสีดำอะไรเงี้ย มันบอกว่าให้เอาไว้ unlock อืม ประตูของ Fat Man Factory แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ใครรู้ เอ่อ รบกวนบอกทีนะครับ เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ ก็ต้องกราบขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับเมียวเกมมิ่ง อย่าลืมถูกใจและติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ